วิธีใช้อินเวอร์เตอร์จีนราคาถูกๆแบบนี้ให้ทนนะครับ ให้เอากำลังวัตต์ไปหารสองครับ มันใช้ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เอาไปหาร สองร้อยยี่สิบ อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะได้แอมป์ออกมานะครับ ก็ให้เราหาเบรกเกอร์ที่มีกระแสตามที่เราได้นะครับ ประมาณ หก หรือ สิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าตามท้องตลาดเราก็จะมีขายแค่ หก หรือ สิบ แอมป์ แต่ที่เราหามาได้มันจะได้ประมาณ เจ็ดจุดเก้า แอมป์กว่าๆนี่แหละครับ ส่วนแบตเตอรี่นี้ผมก็ต่อตรงนะครับ โดยผ่านรีเลย์แค่หนึ่งตัวนะครับ ผมไม่ได้ต่อผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ นี่ครับ ผมก็ใช้สาย บี เอ็ม เอส มาควบคุมรีเลย์เอานะครับ เพราะว่ามันจะดึงกระแสได้สูงๆนะครับ และผมก็มาคุมกระแสชาร์จที่ control ชาร์จนะครับ เอ็ม พี พี ที นะครับ ส่วนเบรกเกอร์ที่ผมเลือกใช้ดึงเมนเข้าบ้านนะครับ ก็ขนาด สิบ แอมป์นะครับ เผื่อใช้ไฟมากๆหน่อยนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ